สวย เยี่ยมค่ะ ป้าไปซื้อข้าวมันไก่มาให้ เพราะว่าคิดว่าควรควรจะต้องกินข้าวเช้า ตอนนี้เจ็ดโมงสิบนะคะ ยังเหลือเวลา แพรสอบรอบเช้า เก้าโมง เก้าโมงเลย เช้าเลย แล้วก็พอสอบเสร็จก็อาจจะต้องไปหาแม่ต่อเลย ยาวๆ แต่ว่าก่อนอื่นต้องต้องทวนก่อน เมื่อคืนนี้ทวนจนจบนะคะ อ่านข้อสอบเก่านั่นแหละ อ่านข้อสอบเก่าจนจนจบ อ่าร้อยข้อหนึ่งภาคเรียน ใช่ไหม ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อวานนี้อ่านจนจบ จบแค่นั้นนะคะ แล้วก็ง่วงก็นอน เพราะว่าวันก่อนสอบจะอดนอนไม่ได้เลย ห้ามอัด ใช่ค่ะ ห้ามอัดในวันเดียว มันควรจะต้องแบบแบ่ง แบ่งแบบแบบที่ทำนั่นแหละถูกแล้ว แต่ว่า คือเวลาทวนของแพรมันมันค่อนข้างน้อยอะ แต่ก็นั่นแหละ ได้แค่ไหนแค่นั้น ถือว่าเราเราฟังเทปอาจารย์จบแล้ว เราเราเรียนมาครบทั้งหมดแล้วเหลือแค่ ไปวัดผลน่ะ จะออกไปยังไงไม่รู้ แต่ว่าจะรู้วันนี้แหละ เพราะว่า e-testing สอบปุ๊บก็รู้ผลเลย หวังว่าจะ A คาดหวังนะ คาดหวังนะ จริงๆ ถ้าไม่งงข้อสอบเอง ด้วยความไม่ได้เช็ค ก็คือได้หลุด ปล่อยค่ะเท่ ไปมอไซค์ฮะ เดี๋ยวป้าไปส่งขากลับยังไม่รู้ยังไงเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเนาะ สอบเสร็จแล้ว ทุกคนเราสอบเสร็จแล้วเราได้ B แบบยิ้มหน้าระรื่นออกมาเลยได้ B แต่ว่าจริงๆก็อยากได้ A แหละ ใช้เวลาสอบไปครึ่งชั่วโมง กลับบ้านกัน และใช่ค่ะ เราหลงทางอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ อยู่ตรงนี้ ตอนนี้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงหอสมุด ตะแด อยู่ตรงหอสมุดนะคะ พยายามจะหาทางขึ้นรถของตัวเอง น่าจะเดินไปทางนี้แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เปิดแมปนะ เดี๋ยวไปเรื่อยคงใช่แหละ ทุกคนเมื่อกี้ดูแมปมาละ มาอยู่หน้า มาอยู่หน้าตึกมนุษยศาสตร์ เมื่อกี้ดูแมปมาแล้วเราเดินวนผิดทาง ตอนนี้ก็คือต้องวนวนไปให้เจอที่นั่นนั่นแหละ โอ้ย <laughs> หัวปวด โอเคเรามาถูกทางแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้วางแผนการเดินทางว่าจะต้อง นั่งรถไฟสายสีเหลืองนะคะ ก็คือตอนนี้จะต้อง นั่งรถเมล์ไปลงลำสาลีให้ได้ก่อน ซึ่งไม่ได้มานานมาก อ๋อ ทางไหนเนี่ย เมื่อกี้ลองเปิดแมปเช็คดูเหมือนว่าเราจะลงก่อนถึงแยกลำสาลี ประมาณ แปดร้อยเมตร เราก็เลยต้องเดินไปให้ถึงแยกลำสาลีก่อน แล้วก็อาจจะเจอรถไฟสายสีเหลืองมาครั้งแรกเลยอะไม่เคยขึ้นเลย ว่าแต่คือแบบเหมือนหลงทางอะ ลงมาแล้วแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนแยกลำสาลีที่เราเคยเจอ ที่ไหนได้แยกลำสาลีอยู่ข้างหน้าจ้า เห็นแล้วว่าแป๊บ อืม ถึงสักที เราทำสำเร็จค่ะ มาถูกทาง
เกลียดอะ
เออบอกแกใจ แน่นอนมันเปียกแน่นอน
ต้องเอาค่าฟงค่าไฟอะไรไป
ไม่ต้องเดี๋ยวไปบอก เหลือเยอะแล้วมันลองไม่ถูก
อ่า ไปหาแม่กัน
แนวทุกคนทางนี้
มาคลีนหน้ากัน อันนี้กลับมาจาก ไปหาแม่ที่โรงพยาบาล
พนมเปญ
ไปหาแม่ที่โรงพยาบาลมา ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าแบบเหนื่อยมาก ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย เหนื่อยมากเลยมันวันนี้มันแบบมันมันเมื่อยมันล้ามากเลยอะ ตอนเช้าหลังสอบเสร็จมี energy เยอะเลยนะ แบบว่ารู้สึกเหมือนตัวเองแบบสดใสร่าเริงมาก แต่พอแบบหลังจากนั้นอะ พลังหมดทุกคน เมื่อกี้นี้คือทำหน้าที่ตัวเองไปแล้วก็คือวันนี้ล้างจาน ล้างจานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ เหลือกินข้าวกับอาบน้ำแล้วก็นอน ซึ่งวันนี้คิดว่าจะต้องนอนไวแล้วก็จะไม่อ่านหนังสือแล้ว เหลือสอบอีกวิชาหนึ่งนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด แต่ว่า จะไม่อ่านหนังสือในวันนี้ จะต้องนอน
กินข้าวไหมลูก กินครับ ผัดกะเพราเขาเอ๋ผัดไว้ตั้ง
เป็นยังไงต่อ
ดนแล้ว
ได้ B
อุ้ย มันออกเลยเหรอ
ออกเลยก็ e-test ไง สอบ e-test พอสอบเสร็จส่งข้อสอบมันก็จะขึ้นบนหน้าจอเลยว่าได้เกรดอะไร
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไปรับสลิปมา
อ๋อ
แล้วก็สอบผ่านแล้วก็ไม่ต้องสอบอันนี้ละ ไม่ต้องสอบธรรมดาละ เหนื่อยมาก อุ๊ยทำไมหาว
เป็นไงไปหาดอลลาร์
พรุ่งนี้น่าจะกลับแล้ว
ไปหาดอลลาร์ยัง
ไปมาแล้ว ไปหาดอลลาร์มาสองรอบเหนื่อยเพราะไปหาดอลลาร์นี่แหละ
พรุ่งนี้น่าจะกลับ
อะไรครับ
พรุ่งนี้น่าจะกลับแล้ว
มีดีขึ้นแล้วเหรอ
โอ้มันกระโดดเล่นบนเตียงเลย
ไม่มีไข้แล้ว
แต่ว่าหมอมาตรวจก็ไม่ใช่ว่าได้ออกเลยใช่ไหม
ยังไม่จบ <laughs> ไม่ได้กินกันคุณนายแม่บอกแล้ว พุทธคตธรรมะจารย์ก็เจอ บอกแล้วอย่าทำอย่างนั้น
หมดแล้วนะคะ
หมดที่ไหนยังมีอยู่นั่นน่ะ
โอ้โหย
กินให้เกลี้ยงเลยบอกกินให้หมดก็ต้องกินให้หมดแทะด้วย
โอ้โห เออ
อ่า
จะประกาศชื่อรางวัลด้วย
มาดิมา
อะไรยายตู่มารับเร็ว
แพรรี่มารับหน่อย
อ่ะ
ไม่เอาโว้ย
จะได้เป็นเกียรติโอ้นิดเดียวเนี่ยได้รับรางวัลแล้วเนี่ยเอา
มารับรางวัลเร็ว
เร็ว เอา
ลีลาอีกแล้ว
เอาเนี่ย
อ่ะรับรางวัล
อะไรเลย
ได้รางวัลจะไปถ่ายรูปลงอันนี้เขาได้รางวัลกับแทะกระดูกดีเยี่ยมเอา
อ่ะ
อ่าเห่าด้วยเวลานั้นเห่าด้วยเห่าหน่อยดิ
เอ้ย
เห่าหน่อยดิ เห่าหน่อยดิ
ใครวะ
ไม่เห่าหน่อยมันจะได้เป็นเกียรติให้เขา
โอ้
เออ
โอ้
เออ ได้รับรางวัลแล้วเดี๋ยวให้รางวัลไป
อ่ะ
นะให้รางวัลไปไปหนึ่งสองสามเม็ดยาต้านเบาหวาน
อืมทำไมไม่นอน ขอบตาดำหมดแล้วไปนั่งอะไรตรงนั้น ผู้ทำ ง่วงมาก ง่วงแต่ไม่นอนคืออะไร ดอลลาร์ห้ามเลยดอลลาร์ต้องห้าม เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยออกแล้วออกแล้ว ออกตูด เป่าจนจะออกตูดแล้ว โอ้
เอ้ยมาเป่าดูเออมาเป่าดู
เพื่อ เพื่ออะไรคะ
ออกกำลังกาย
เอา กลับขึ้นไปใหม่ไหมถ่ายไม่ทัน
ไม่เอา เหนื่อยชื่อต่างเฉยๆ
อืม
ดอลลาร์ดอลลาร์มันยิ้มเลย
มันลุกแล้วคุณพ่อ เสื้อตัวนี้เอาไปซักทิ้งไปมันเหม็นอ่ะมันมาดึงเสื้อเดี๋ยวมันมาโดนหัวลูก
วันนี้มีสอบ ตอนไหน ถ้าไม่ติดว่านั่งมอไซค์ไปก็จะ ก็จะปล่อยผมไป เพราะแบบ เอ้ย ก็สวยอยู่นะ ก็ดูดีอยู่นะ แต่ว่า แต่ว่าเราไปมอไซค์ค่ะ เราไปมอไซค์ค่ะ ถ้าเราไปรถส่วนตัวแล้วก็ ก็ทำได้อยู่ ก็ร่วมเหมือนเดิม น่ารักไหม อ่า ก็จะหาเสื้อคลุมไปเหมือนเดิม เพราะว่าเสื้อ เสื้อบางมาก เสื้อบางมาก ยิ้ม ไม่ได้แต่งหน้า นี่คือแบบว่า ทากันแดดแล้วก็ ลง เอาลิปแตะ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 ตรงตากับแก้มแล้วก็ทาปากแค่นั้น วันนี้ วันนี้ไม่ได้ลงอะไรเยอะเลย ไม่ได้รีบ แต่ว่าขี้เกียจลง เดี๋ยวไปอ่านหนังสือต่อบนรถกับ หน้าห้องระหว่างรอ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องกินข้าวก่อน ตาแด ไม่กินข้าวไม่ได้ไม่มีแรง
พายุน้ำร้อน ลุยน้ำลุยไฟ
แปดโมง แวะเข้าห้องน้ำชั้นเจ็ดนะคะ แล้วก็ ว่าจะไปดูหนังสือ ที่คณะสักหน่อย ดูวิชาที่ยังไม่สอบเพื่อที่จะแบบไปเอา ชีตของคณะมาอ่าน เมื่อกี้ก็คือสอบได้ดีบวก ไม่เป็นไร ดีกว่า ดีกว่าตกใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก <laughs> แต่ว่าก็อยากให้มันดีกว่านี้ แล้วคือนั่งที่นั่ง ดี สาม ดี สาม แล้วได้เกรด ดีบวก <sighs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ต้อง move on แล้วก็ไปต่อ อ้อ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้นี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้ห้องสอบแอร์เย็นมาก ขนาดใส่เสื้อแขนยาวไปก็ยัง เย็นมากจนปวดฉี่อะ มือยังเย็นขาก็เย็น ก็มีน้องช้าง หลายตัวเลย เดินตามแผนที่มา เมื่อกี้เราก็เดินตามแผนที่มานะคะ แล้วก็ แล้วก็เดินตามป้ายมาด้วย ผ่านเวียงคำหรือเปล่านะ น่าจะตึกเวียงคำนะ เพราะว่ามาสอบบ่อยๆ ดูแผนที่ก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ตึกเวียงคำจริงๆ ตึกนี้ที่มาสอบบ่อยๆ คลิปก่อนเหมือนก็จะเห็นนะ คลิปก่อนเหมือนแพรก็ถ่ายว่าแพรมาสอบที่นี่ วี เค บี แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปหา ตึกรัฐศาสตร์ของเรา และใช่ค่ะเรามาถึงแล้ว ป้ายอยู่ตรงนู้น ป้ายก็คือมองหายากนิดหนึ่ง เมื่อกี้เข้ามาถามพี่ที่นั่งอยู่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าเราต้องอ้อม เราต้องเดินอ้อมมาข้างหลัง แล้วก็เลี้ยวซ้าย จะมีร้านหนังสือ สรุปคือ วิชาที่อยากได้ วิชาที่สอบไม่มีชีตคณะเลย ไม่มีเลย กลับบ้านค่ะ คือพอมาถึงแล้วก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ที่แพรถ่ายให้ให้ดูไปเมื่อกี้นี้ เป็นเคาน์เตอร์แบบที่แพรถ่ายให้ดูไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็เราก็แจ้งวิชาเลยว่าเราอยากได้วิชาอะไร แต่วิชาที่แพรอยากได้ทั้งหมดที่แพรแจ้งไปไม่มีเลย ต้องเข้าเรียนทั้งหมด ทำไม ทำไมเขาถึงทำกับฉันได้ นี่บางทีแพรก็มานั่งอ่านหนังสือแถวๆนี้แหละ ตอนที่ก่อนจะสอบ ก่อนจะเข้าสอบก็จะมาแถวนี้ค่ะ เป็นโรงอาหาร โรงอาหารอยู่ข้างในนู่น ตรงนี้ก็นั่งอ่านหนังสือได้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ก่อนเข้าสอบ แล้วก็สำนักพิมพ์ ที่แพรเคยพามา เดินทางมาถึงทางออกเหมือนเดิมนะคะ กลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวแพรจะนั่งรถไฟสายสีเหลืองไปลงหน้า อ่า หน้าบ้านเหมือนเดิม ไม่รู้ละคือตรงนี้นะ
แย่ เราไปก็ดี
Thank you.